สกินแคร์รูทีนในสาววัย 35แค่2ตัวนี้เลย เปิดมาที่ตัวแรก Pico Hypery Serum หน้าคงความอายุเท่านี้ไว้นะ ความชุ่มชื้นต้องถึง
ด้วยเขามีไฮยาลูโรนิก 8 ขนาดโมเลกุลสารเข้ากับ Pico Techno ทำให้สารสกัดในเซรั่มมีขนาดเล็กและซึมเข้าสู่ผิวได้แบบจึ้งมากเอาเก็บกักและฟื้นฟูความชุ่มชื้นผิวขั้นสุด
ทาสกินแคร์ช่วงก่อนนอนแบบไหนตื่นเช้ามาให้ผิวดูฟูอิ่มนุ่มเด้งแบบนั้นไปเลย และต้องบอกก่อนว่าตัวเซรั่มเนี้ยเขาได้รับรางวัลโนเบลด้วย ให้ดู feel ผิวใกล้ๆ เปิดผิวด้วยเซรั่มตัวนี้แล้วความฉ่ำเด้งคือกินใจมาก และขาดไม่ได้คู่กันก็คือตัวนี้ Pico Terabyte Cream ครีมตัวเนี้ยเขาได้ฉายาว่าอายุจริงก็จะไม่เท่ากับอายุเซลล์ packaging คือดื้อมากเธอฝาเขามีที่เก็บช้อนมาให้แบบนี้ แล้วเนื้อครีมคือเข้มข้นสารสกัดได้รับรางวัลโนเบลระดับโลก เป็นสกินแคร์รูทีนอีกหนึ่งตัวต้องบอก เพราะว่าตัวเนี้ยเขาใส่สารสกัดที่เรียกว่า Rejunapt ใครเคยได้ยินบ้าง ตัวนี้เป็นสารสกัดที่ลงลึกถึงระดับเซลล์และ DNA ของผิว
เข้าฟื้นฟูและปรับโครงสร้างของเซลล์ผิว
รวมถึงเมลาซีโลที่ดูแลในเรื่องของระดับสีผิว เธอฉันใช้เช้าเย็นเป็นประจำ คือหน้าฉันมันฉ่ำมัน bright จนคนข้างๆทักเลย
เบรกอายุผิวมีจริงหาตามด่วนเลยค่ะ